โอ้ย ขยันเรียนมาก ดูใช้ปากกาสองอันเลย เออ เอาปากกามาจุ่มกั๋นเหรอ
จ้างงามก่อเนี่ย เนี่ย จ้าง จ้างปีอะ บอกว่าไปเก็บก่อน
ระบายสีช่วย โอ้ ดู
เออ ถูมือเนี่ย มือเปื้อนแล้ว
นู้น หมึกจะซึมเข้ามือแล้วฮั่น
โอ้ น่ากินมากเลย สวยจังเลยจ้า
พี่เจ้าระบายสีกา
จ้างสวยจังเลย ไหนจ้างย่า จ้างย่า
จ้างย่าแหละ
ไหนจ้างปี้ จ้างปี้มีไหน จ้างปี้คนดี
ไหนจ้างปี้มีไหน
ไหนจ้างปี้คนดี
จ้างย่าสวยก่อ จ้างย่างามก่อ
ไหนจ้างปี้คนดีนี่เหรอเนี่ย จ้างปี้คนดีอะ จ้างปี้อะ
จ้างยืนเนี่ยน่ะ จ้างยืนสองขา
ก็ตอนนั้นหลับน้อยๆ แล้วก็วาดอันแล้ว
กะ
ครูสอน
เอาครูสมัยใหม่ จ้างสมัยใหม่อะ
โอ้ สู้เซลินได้ปากกาสองด้ามกั๋นอีก ดูสิ โอ้ เก่งจังเลย ดูสิ อู้ ช้างเซลินโตโต มีตาด้วย มีตาไหมคะ มีตาไหมคะ อุ้ย มีตา
มีตาหางยาว
เออ เนี่ย งวงจ้างปี้อะ ปุ๊กมุกแหละ
ขำอะ
เอ้า หมูเปลี่ยนมาแล้วลูก
ยังกับ อันยังก็ หมีเดินหูดังตั๋วเก่า
หมีก็
ใครว่า
เดี๋ยวพี่กัน
หมียืนดัง
หมียืนหูดังมา
หมี
สวยกะ ยืนดึงหูดัง มีใผวาดได้อย่างอี้มาด้วยล่ะ
เออ เซลินลบหมด
เซลินลบของปี้หมดละ ของย่าก็ลบดู
เออ เซลิน ของเซลินสวยที่สุด